สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่ 10 นะคะ การบวกลบคูณหารระคนค่ะ เรามาดูที่หน้า 98 นะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาให้เราหาผลลัพธ์นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าในโจทย์นะคะ เขาจะมีเครื่องหมายนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือเครื่องหมายวงเล็บนะคะ มีทั้งวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะคะ จะมีจำนวนนะคะอยู่ด้านในวงเล็บนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายด้วย ในลักษณะนี้นะคะ เราจะต้องดำเนินการในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือเราหาคำตอบในวงเล็บก่อนนั่นเองค่ะ อย่างข้อที่ 1 นะคะ วงเล็บเปิด 250 บวก 150 วงเล็บปิด ลบ 100 นะคะ เราก็จะมาหาคำตอบด้านในก่อนค่ะ 250 บวก 150 นะคะ เราเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทดหลักถัดไปนะคะ ทด 1 แล้วก็ 2 บวก 1 เป็น 3 ทด 1 เป็น 4 นะคะ เราตอบ 400 เลยหรือเปล่าคะนักเรียน ยังไม่ตอบ 400 นะ 400 นี้นะคะ คือคำตอบในวงเล็บ ยังมีนอกวงเล็บอีกนะคะ มี 100 อยู่นอกวงเล็บนะคะ ก็นำ 400 ลบ 100 ค่ะ ก็ลบตามปกติเลยค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 0 ได้ 0 4 ลบ 1 ได้ 3เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นข้อที่ 1 นะคะ ตอบ 300 ค่ะ ก็คือเราจะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ หาได้แล้วก็อย่าลืมตัวที่อยู่นอกวงเล็บด้วยนะคะดำเนินการจนครบแล้วก็จะได้คำตอบสุดท้ายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 2 กันต่อนะคะ ข้อที่ 2 250 บวกวงเล็บเปิด 150 ลบ 100 นะคะ วงเล็บจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ วงเล็บนะคะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็จะดำเนินการหรือหาคำตอบนะคะ ในวงเล็บก่อนค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 นะคะ 5 ลบ 0 ได้ 5 1 ลบ 1 ได้ 0 นะคะ ดังนั้นในวงเล็บคือ 50 นะคะ เรียบร้อย แล้วก็ยังมี 250 อยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือนำ 250 บวกกับ 50 ค่ะ 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 ในหลักร้อยไม่มีตัวบวกฝั่งนี้นะคะ ก็นำ 2 ไปทดกับ 1 2 ทด 1 เป็น 3 ดังนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ 300 ค่ะ เดี๋ยวข้ออื่นๆนะคะ ในหน้านี้นักเรียนลองทำเองดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพหน้า 98 ส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมดำเนินการตัวที่อยู่นอกวงเล็บด้วยค่ะ ถ้าเขาอยู่ข้างหน้านะคะ ก็จะวางไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม ถ้าเขาอยู่ข้างหลังนะคะ ก็จะวางไว้ข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปหน้า 99 ค่ะ หน้า 99 นะคะ จะเป็นการคูณกับการหารนะคะ แล้วก็มีการใส่วงเล็บด้วยนะคะ เราก็มาดูกันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ในวงเล็บคือ 10 คูณ 2 นะคะ นอกวงเล็บคือหารด้วย 5 นะคะ เราก็จะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ 10 คูณ 2 10 1 10 10 2 20 นะคะ แล้วเราก็นำมาหารด้วย 5 นะคะ เพราะว่าอยู่ด้านนอกนะคะ คือหารด้วย 5 นะคะ 20 หารด้วย 5 เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 5 นะคะ 5 คูณอะไรได้ 20 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 ตอบ 4 แค่นี้เองค่ะ เรามาดูข้อที่ 2 อีกสักข้อหนึ่งนะคะ 10 ในวงเล็บนะคะ 10 หารด้วย 5 วงเล็บปิดคูณ 2 นะคะ หาในวงเล็บก่อน 10 หารด้วย 5 ท่องสูตรคูณแม่ 5 นะคะ ไม่ใช่เอา 10 ไปคูณ 5 นะคะ 5 อะไรได้ 10 5 1 5 5 2 10 ได้ 2 นะคะ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ 2 คูณ 2 2 1 2 2 2 4เรียบร้อยค่ะ ข้ออื่นๆนะคะ นักเรียนลองทำเองนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพหน้า 99 ส่งคุณครูด้วยนะคะ และหน้าสุดท้ายในวันนี้นะคะ หน้า 100เรามาดูกันนะคะ ถ้าเขา ผสมผสานกันนะคะ ทั้งบวกกับคูณ หารกับลบอะไรต่างๆนะคะ เราก็จะใช้วิธีการเราดูในวงเล็บก่อนเสมอนะคะว่า ในวงเล็บนั้นเขาให้เราทำอะไรนะคะ เราก็จะทำในวงเล็บก่อนนะคะ อย่างข้อที่1นะคะ ในวงเล็บ 15 ลบ 5 นะคะ แล้วก็นอกวงเล็บคือคูณ 2 นะคะ เราก็หาในวงเล็บก่อน 15 ลบ 5 เหลือ 10 นะคะ แล้วก็นำ 10 คูณ 2 10 1 10 10 2 20ได้คำตอบแล้วนะคะ ข้ออื่นทำลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างด้านล่างสัก1ข้อนะคะ ข้างล่างนะคะ เขาให้เราเติมลงไปในช่องนี้เลยนะคะ แต่ว่าคุณครูแนะนำนะคะ ให้นักเรียนทดไว้ ในคำตอบนะคะ ที่อยู่ในวงเล็บด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ลืมนะคะ ไม่งั้นเราจะหาปุ๊บเราใส่ปั๊บเราจะผิดนะคะ ข้อที่1 ในวงเล็บ 18 ลบ 4 นะคะ วงเล็บปิดหารด้วย 2 ในวงเล็บเราคือ 18 ลบ 4 นะคะ 8 ลบ 4 เหลือ 4 1 ไม่มีตัวลบยังเป็น 1 เหมือนเดิมนะคะ วงกลมไว้ ในวงเล็บเราคือ 14 นะคะ 14 หารด้วย 2 เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 2 2 คูณอะไรได้ 14 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 7 14 ดังนั้นตอบ 7 ค่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ ข้อที่ 2 18 ลบวงเล็บเปิด 10 หารด้วย 2 วงเล็บปิดนะคะ ในวงเล็บคือ 10 หารด้วย 2 เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 2 2 คูณอะไรได้ 10 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 ได้ 5 นะคะ วงกลมไว้ แล้วเราก็จะหาคำตอบนะคะ ทั้งหมดก็คือ 18 อยู่ข้างหน้าก็ไว้ 18 ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ 18 ลบ 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 1 ในหลัก 10 ไม่มีตัวลบก็เป็น 1 เหมือนเดิม คำตอบคือ 13 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวข้ออื่นนักเรียนลองทำเองดูนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพหน้า 100 ส่งคุณครูด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ 3 หน้าด้วยกัน หน้า 98 99 และก็หน้า 100 ค่ะ อย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ